จัดเป็นชุดแต่ง Fortuner GR เต็มคัน แปลงเต็มคันเป็นคันนี้เลยนะครับ ที่ดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนไปเลยครับ สี่ ปีนะครับผมดอกเบี้ยน้อยมากนะครับผมหรือจะเป็น เจ็ด ปีดอกเบี้ยก็น้อยจริงๆครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะผมเซลล์ต้องนะครับจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านนะครับผมมาชมเจ้ารถคันนี้นะครับ Fortuner นะครับผมที่แปลงเป็น GR เต็มคันแบบนี้นั่นเองนะครับมีใครรู้กันบ้างไหมครับว่าจริงๆแล้วรุ่นเดิมๆของเขาเนี่ยมันคือรุ่นอะไร รุ่นนี้นะครับผมก็คือ Fortuner Leader G สองจุดสี่ ลิตรนะครับตัวนี้นะครับผมผมจัดเป็นชุดแต่ง Fortuner GR เต็มคันแปลงเต็มคันเป็นคันนี้เลยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย GR ของเราเนี่ยอาจจะมีหน้าตาที่ต่างไปจากนี้เล็กน้อยนะครับแต่อันนี้ลูกค้าของผมเนี่ยอยากจะได้ตามที่ลูกค้าต้องการ เราก็สามารถแต่งตามที่ลูกค้าต้องการได้เช่นเดียวกันนะครับผมโปรโมชั่นของน้องคันนี้นะครับผมรับไปเลยนะครับลูกค้าดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน สี่ ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับอันนี้จะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของลูกค้าด้วยนะครับผมทำอาชีพอะไรนะครับผมประวัติเครดิตเป็นอย่างไรนะครับผมตอนนี้ก็จะสามารถมาคุยกันได้นะครับก็สามารถปรับดอกเบี้ยให้มันเข้ากับลูกค้าได้นะครับราคารถคันนี้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับมาดูกันดีกว่าว่าแต่งเป็น GR เต็มคันตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการเนี่ยลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับเอาไว้เป็นแนวทางนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นกันเลยนะครับตรงฝากระโปรงหน้านะครับเรามีตัวอักษร Fortuner ให้นะครับผมตัวนี้ นะครับผมก็จะทำให้กระโปรงฝากระโปรงรถเนี่ยครับมีความดุดันมีความสง่างามมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับโลโก้แก้วแบบนี้เลยนะครับของเดิมนะครับผมเป็นโลโก้โครเมียมตัวนี้เราก็แถมเป็นโลโก้แก้วให้ที่สำคัญนะครับไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบธรรมดาเดิมๆเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับผมก็แถมเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบก้างปลาแบบนี้ให้นะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำให้กับลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วนี่ครับผมคีบตรงนี้นะครับผมก็คือฝาครอบไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบ GR ให้มีคีบตรงนี้มาให้หรือลูกค้าคนไหนอยากได้เป็นสีดำแบบนี้ก็สามารถทำเป็นสีดำให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ครับผมกระจังหน้าตรงนี้นะครับผมเป็นกระจังหน้าแบบ GR ก็แปลงให้กับลูกค้านะครับผม ทำเป็นสีดำทั้งหมดเลยแบบนี้พร้อมกับโลโก้ จี อาร์ นะครับ แถมให้กับลูกค้าไปเลยนะครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ติดตั้งนะครับ ผมเป็นของแท้จากโตโยต้านะครับ ผมรับประกันไปเลยยาวๆนะครับ ผ่านศูนย์ของผมเองเนี่ยแหละครับ ต่อมาครับผมมาดูกันต่อที่ด้านข้างกันเลยนะครับผมด้านข้างนะครับไฮไลท์ของเรามีหลายจุดเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ตรงนี้นะครับผมปกติแล้วเนี่ยครับ จี อาร์ ของเรานะครับ เราจะทำซุ้มล้อออกมาเป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ลูกค้าอยากให้ตัวรถเนี่ยมีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมมีการตัดกันระหว่างสีนะครับ ก็ทำเป็นสีดำไว้นะครับ ผมไม่แปลงเป็นสีขาวนั่นเองนะครับผม ส่วนต่อมาครับตรงนี้เห็นไหมฮะล้อของผมก็ได้ทำการแปลงนะครับ ผมจากล้อขนาด สิบแปด แปลงเป็นล้อขนาด ยี่สิบ Legender แบบนี้ได้เลยนะครับ หรือลูกค้าอยากจะเลือกเป็นลายอื่นๆนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ผมจะมีลายให้ลูกค้าเลือก เราก็แถมให้กับลูกค้าเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมนี่ฮะ บริเวณหลังคาของเรานะครับ ผมตรงนี้ปกติจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เราแปลงเป็น จี อาร์ ทั้งทีผมก็แถมเป็นทำสีหลังคาดำให้กับลูกค้านะครับ ตรงนี้เป็นการทำสีนะครับ ไม่ใช่การแรปเพราะประเทศไทยมีอากาศร้อนนะครับ จอดตากแดดไว้เดี๋ยวก็พองนะครับ อายุการใช้งานก็น้อย แต่อันนี้ใช้งานกันไปยาวๆนะครับ ผมรับประกันผ่านศูนย์ สบายหายห่วงนะครับ ผมกระจกมองข้างเราก็ทำเป็นสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นการพ่นสีเช่นเดียวกันนะครับ ผมต่อมากันเลยนะครับ ต่อมาเลย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคิ้วโครเมียมนะครับผมผมก็แถมให้ปกติจะเป็นคิ้วดำนะครับ อันนี้เราแปลงเป็น จี อาร์ เราก็ต้องทำเป็นคิ้วโครเมียมให้กับลูกค้านะครับ ผมก็แถมให้มือเปิดประตูทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบ จี อาร์ นะครับ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีเบ้ารองมือจับ คาฟล่าตรงนี้ผมก็แถมให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับตรงนี้ครับผมกันสาดด้านข้างตรงนี้ผมก็แถมให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันเหมือนกันนะครับผมต่อมาฟิล์มนะครับผมเห็นทึบๆแบบนี้ข้างในสว่างนะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกไทยภูเก็ต Black Knight นะครับผมซึ่งผมแถมให้กับลูกค้ารับประกันกันไปเลยยาวๆเจ็ดปีนะครับผมใช้กันไปหายห่วงนะครับ มีใบรับประกันฟิล์มให้กับลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับผมไม่ต้องกังวลกันเลยนะครับผมต่อมาด้านในรถของเรานะครับ สิ่งที่ผมแถมให้กับลูกค้านะครับผมก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับผมกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตัวนี้สามารถเช็คผ่านมือถือได้นะครับทำงานตลอดเวลานะครับผมตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับ เอาไว้เป็นหลักฐานเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับผม ต่อมากันที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ ผมด้านท้ายเนี่ยก็ทำการแปลงแบบเต็มสูบไปเลยนะครับผมเริ่มกันจากที่ตรงนี้เลยนะครับ ผมสปอยเลอร์ของเรานะครับ ผมก็แปลงสปอยเลอร์นะครับเป็นแบบสี two-tone นะครับแบบนี้ก็เป็นแบบ จี อาร์ เช่นเดียวกันนะครับผมต่อมานะครับสังเกตเห็นไหมฮะนี่ครับคิ้วโครเมียมเนี่ยไล่กันมารอบคันกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมานี่ฮะผมโลโก้แก้วตรงนี้ผมก็แถมให้กับลูกค้านะครับจากโลโก้ข้างหลังเป็นโลโก้ธรรมดาโครเมียมธรรมดาแล้วก็แปลงเป็น จี อาร์ ทั้งทีก็เป็นโลโก้แก้วเงาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมันไปเลยนะครับผมต่อมาครับตรงนี้นะครับถ้าเป็นของ จี อาร์ เนี่ยปกตินะครับผมมันจะเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ แต่นี่ลูกค้าอยากได้เป็นแบบพื้นดำตัวอักษรสีขาวเราก็จัดให้นะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับผมแจ้งผมมาได้เลยนะครับ เราสามารถแต่งเพิ่มได้นั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมปกติแล้วเนี่ยจะมีอ่ากันรอยท้าย จี อาร์ ให้นะครับแต่พอดีว่าของยังไม่มานะครับผมก็เลยยังไม่ได้ติดให้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะว่าติดแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมต่อมาครับผม diffuser นะครับตรงนี้ของเราเนี่ยปกติจะเป็นเรียบๆธรรมดานะครับแปลงเป็น จี อาร์ ก็จะต้องแปลงเป็นแบบซี่ๆแบบนี้นะครับผมก็เป็นแบบ จี อาร์ ที่สำคัญครับมาพร้อมกับโลโก้ จี อาร์ นะครับผมแบบนี้มีให้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังกันไปเลยทีเดียว ต่อมาครับผมลูกค้าหลายๆท่านอาจจะเกิดความสงสัยว่าแปลงเฉพาะด้านนอกเหรอฮะจริงๆแล้วนะครับด้านท้ายของเราเองก็แปลงเป็นแบบประตูท้ายไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับผมนี่ฮะเพียงแค่เราเอามือกดนะครับผม เขาก็จะเปิดให้นะครับและที่สำคัญนะครับประตูท้ายไฟฟ้าอันนี้ของเรานะครับผมมาพร้อมกับ kick sensor นะครับผมเปิดผ่านรีโมทตัวของรถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเปิดภายในรถก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมของแถมต่อมาที่เราให้นะครับผมนี่ครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นถาดท้ายรถนะครับผมของ Fortuner นะครับผมอ่าตัวนี้ผมก็แถมให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เวลาเราจะปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับก็ง่ายเช่นเดียวกันนะครับผมที่ผมแถมให้กับลูกค้าเนี่ยก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าที่มีความเสถียรนะครับใช้ kick sensor ก็ง่ายนะครับเตะเข้ามุมที่ด้านข้างแบบนี้ก็สามารถเปิดได้เลยนะครับผมสบายหายห่วงนะครับผมทีนี้ไปชมโปรโมชั่นช่วงท้ายกันอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับอย่ารอช้านะครับผมลูกค้านะครับที่ดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับรับไปเลยดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนไปเลยครับ สี่ ปีนะครับผมดอกเบี้ยน้อยมากนะครับผมหรือจะเป็น เจ็ด ปีดอกเบี้ยก็น้อยจริงๆครับผมตรงนี้ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของลูกค้าด้วยนะครับผมต่อมานะครับผมถ้าลูกค้าอยากจะได้แต่งเต็มแบบนี้นะครับผมก็บวกเข้าไปในราคารถนะครับผม หกหมื่น บาท จากราคารถเนี่ย หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็จะกลายเป็น หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับผมส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่อยากจะได้แต่งไม่จัดเต็มขนาดนี้นะครับผมเราก็สามารถเลือกแต่งได้นะครับเป็นบางส่วนตัวนี้ก็จะสามารถบวกราคาเข้าไปในราคารถนะครับผมตามจำนวนอุปกรณ์ที่ลูกค้าเนี่ยต้องการแล้วก็ผ่อนไปกับตัวรถได้เลยนะครับผมหากลูกค้าสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ของพี่พจน์นะครับผมเบอร์ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ เก้า เก้า แปด สอง เก้า นะครับผมทั้งโทรและก็ add ไลน์ในเบอร์เดียวกันนะครับแล้วก็เบอร์ของเซลล์ต้องนะครับผม ศูนย์ เก้า หก นะครับ ห้า สาม ห้า ห้า สาม ห้า แปด เบอร์ของเซลล์ต้องนั่นเองทั้งโทรและก็ add ไลน์ในเบอร์เดียวกันนะครับผมก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากลูกค้านะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนนะครับผมทำคลิปดีๆออกมาให้กับลูกค้าโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้านั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ